กาลครั้งหนึ่งในหมู่บ้านเล็กๆ ริมทุ่งนา มีเด็กสาวนามว่ามะนาว เธอเป็นเด็กสาวที่โตมาพร้อมกับความสดใส และความงดงามที่ใครเห็นก็อดชมไม่ได้ ตั้งแต่เด็ก มะนาวก็มีผิวพรรณขาวสะอาด ผมดำยาวเป็นลอนนุ่มดุจเส้นไหม ดวงตากลมโต และเปล่งประกายราวกับมีแสงสว่างซ่อนอยู่ภายในร่างกาย ทุกเช้า มะนาวจะตื่นแต่เช้า อาบน้ำชำระร่างกายด้วยความพิถีพิถัน ก่อนจะแต่งตัวอย่างประณีต เธอมักเลือกชุดผ้าไหมสีสด เช่นสีชมพู สีฟ้าอ่อน หรือสีเหลืองทอง ซึ่งเมื่อสวมแล้วจะเสริมให้ร่างกายของเธอดูอ่อนช้อย และสง่างามดุจเจ้าหญิง นอกจากเรื่องการแต่งตัว มะนาวยังใส่ใจเรื่องทรงผมเป็นพิเศษ เธอจะหวีผมให้เรียบเนียนทุกเส้น ผูกโบหรือรัดผมด้วยกิ๊บสวยๆ บางครั้งก็ถักเปียประดับดอกไม้สดจากสวนหลังบ้าน ทุกครั้งที่เดินออกจากบ้าน เธอจะมีกลิ่นดอกไม้ติดตัว และก้าวเดินอย่างมั่นใจ ราวกับทุกสายตาที่มองมาจะเป็นกำลังใจให้เธอสวยยิ่งขึ้น หมู่บ้านเล็กๆ แห่งนี้มีตลาดทุกเช้า เป็นที่รวมตัวของชาวบ้านทั้งใกล้และไกล เมื่อมะนาวเดินผ่านตลาด เสียงพูดคุยหยุดชะงัก มีคนหันมามองอย่างชื่นชม บางก็พูดกระซิบกันว่า ลูกสาวบ้านนั้นช่างงามนัก ทำไมถึงมีรอยยิ้มที่สดใส และดวงตาที่เปล่งประกายเช่นนี้ มะนาวรู้สึกภูมิใจเล็กๆ ในใจ แต่ยังคงเดินด้วยท่าทางสุภาพและอ่อนโยน แม้ความงามของเธอจะทำให้หลายคนชื่นชม แต่แม่ของมะนาวกลับเป็นห่วงเสมอ แม่มักเตือนว่า ลูกเอ๋ย ความงามเป็นเพียงสิ่งภายนอก หากใจไม่ดี ความสวยก็ไม่ช่วยให้เจ้าเจอความสุขแท้จริง แต่ด้วยความเป็นสาวน้อยหัวใจเต้นแรง มะนาวมักไม่ฟังคำเตือนเหล่านั้น เธอเชื่อว่าความงามของตัวเองสามารถพาเธอไปสู่ชีวิตที่สุขสบาย และมีคนรักดีๆ ได้ บางวันมะนาวก็ยืนอยู่ริมคลอง มองเงาสะท้อนในน้ำ พลางคิดเพ้อฝันว่า วันหนึ่ง เธอจะมีชายหนุ่มรูปงามมาหลงรัก และมอบชีวิตใหม่ที่หวังไว้ให้กับเธอ และทุกๆวัน มะนาวจึงตั้งใจแต่งตัวให้สวยที่สุด เดินไปตลาดด้วยรอยยิ้มและท่าทางมั่นใจ เพื่อหวังว่าวันใดวันหนึ่ง ความงามและรอยยิ้มของเธอจะดึงดูดชายหนุ่มผู้ใจดี และมีฐานะมาสนใจเธอ แต่สิ่งที่มะนาวยังไม่รู้ก็คือ ชายหนุ่มบางคนที่เธอแอบมองนั้น มีครอบครัวแล้ว และไม่อาจมาอยู่ใกล้เธอได้เหมือนในความฝัน เมื่อมะนาวสาวงามก้าวเข้าสู่วัยสาวเต็มตัว เธอเริ่มรับรู้ถึงความรู้สึกแปลกๆ ในหัวใจ บางครั้งหัวใจเต้นแรงโดยไม่ทราบสาเหตุ บางครั้งเธอฝันเห็นชายหนุ่มรูปงามเดินมาหา และยิ้มให้เธอ ชายหนุ่มที่มะนาวแอบชื่นชมมากที่สุดในหมู่บ้าน มีชื่อว่าขุนแสง เขาเป็นชายหนุ่มสูงใหญ่ รูปร่างกำยำ ดวงตาเป็นประกายฉลาดและใจดี ใครๆต่างก็ชมว่าเขาเป็นคนที่เหมาะสมกับการสร้างครอบครัว แต่มีเรื่องหนึ่งที่มะนาวยังไม่เคยสังเกตให้ดีพอ ขุนแสงมีครอบครัวแล้ว เขามีภรรยาที่น่ารัก และลูกน้อยหนึ่งคนที่ชื่อว่าน้องแก้ว ทุกวันขุนแสงจะช่วยภรรยาเลี้ยงลูก ดูแลบ้าน และเป็นที่รักของชาวบ้าน เมื่อมะนาวได้เห็นขุนแสงครั้งแรกในงานบุญประจำหมู่บ้าน ใจของเธอก็เต้นแรงด้วยความชื่นชม เธออดไม่ได้ที่จะคิดในใจว่าทำไมผู้ชายคนนี้ถึงดูน่าหลงใหลเหลือเกิน ทั้งรูปงาม ทั้งใจดี แม้เขาจะมีครอบครัวแล้ว แต่หัวใจฉันกลับหวั่นไหวทุกครั้งที่เห็นเขา ตั้งแต่นั้นมามะนาวเริ่มตั้งใจแต่งตัวให้สวยทุกวันยิ่งขึ้น เธอเลือกชุดผ้าไหมที่สดใส หวีผมอย่างประณีต และมักเดินผ่านหน้าบ้านขุนแสงเป็นประจำ เพื่อหวังว่าเขาจะสบตาเธอสักครั้ง แต่ขุนแสงเองก็สังเกตเห็นมะนาวบ้างในระยะไกล เขารู้ว่ามะนาวเป็นสาวสวย มีจิตใจดี และเป็นที่รักของชาวบ้าน แต่เขายึดมั่นในคำสัญญาที่ให้ไว้กับภรรยา เขาพยายามหลีกเลี่ยงการสบตา มักยิ้มให้เพียงเป็นมารยาท เพื่อไม่ให้มะนาวเข้าใจผิด ทุกครั้งที่มะนาวเห็นขุนแสงอยู่กับภรรยาและลูกน้อย หัวใจของเธอก็เจ็บปวด แต่กลับไม่ได้ห้ามความคิดของตนเอง เธอเริ่มรู้สึกอิจฉา และอยากได้ใจชายหนุ่มคนนั้นมาเป็นของเธอ แม้ว่าจะรู้ว่ามันผิดก็ตาม บางวันมะนาวจะนั่งอยู่ริมคลองมองขุนแสงเล่นกับลูก และหัวใจของเธอเต็มไปด้วยความปรารถนา และความเศร้าใจในเวลาเดียวกัน เธอเริ่มคิดว่า ถ้าหากขุนแสงอยู่คนเดียว เธอคงได้อยู่ใกล้เขา และอาจมีชีวิตที่สุขสบายเหมือนในฝัน ความคิดเหล่านี้ทำให้มะนาวเริ่มเปลี่ยนพฤติกรรม เธอแต่งตัวงามยิ่งขึ้นทุกวัน เวลาอยู่ตลาดก็ยืนใกล้ขุนแสงมากขึ้น พูดคุยกับเขาด้วยน้ำเสียงอ้อนหวาน และบางครั้งก็แอบทำท่าทางขี้เล่นเพื่อดึงดูดความสนใจ แต่ความพยายามทั้งหมดนี้ไม่เคยทำให้ขุนแสงลืมความรับผิดชอบต่อครอบครัวของเขา เขายังคงรักษาระยะห่างอย่างสุภาพและเคารพทุกคน ทั้งยังเป็นตัวอย่างของความดีงามให้มะนาวได้เห็นว่า ความรักแท้ไม่ควรทำร้ายใคร ในใจของมะนาวเริ่มเกิดความสับสน เธออยากได้ชายหนุ่มที่ตนชื่นชม แต่ก็รู้ดีว่าหากทำจริง จะเป็นการทำลายความสุขของคนอื่น เธอเริ่มรู้สึกถึงความขัดแย้งในหัวใจ ซึ่งจะกลายเป็นบทเรียนสำคัญให้เธอในอนาคต หลังจากที่มะนาวได้เห็นขุนแสงอยู่กับภริยาและลูกน้อยหลายครั้ง หัวใจของเธอก็เต็มไปด้วยความปรารถนาและความสับสน เธอไม่อาจหยุดคิดถึงเขาได้ แม้ว่าเธอจะไปทำอะไร ทำงานบ้าน ช่วยแม่ขายของ หรือแม้แต่เดินตลาด ก็มักมีภาพของชายหนุ่มคนนั้นลอยเข้ามาในใจอยู่เสมอ มะนาวรู้สึกว่าหัวใจของเธอเริ่มเปลี่ยนแปลงไป เธอไม่เคยรู้สึกถึงความตื่นเต้น หรือความหวั่นไหวเช่นนี้มาก่อน และความรู้สึกเหล่านี้กลับยากที่จะบอกใครหรือเปิดเผยออกมา เพื่อนสาวที่สนิทกับมะนาวมีชื่อว่า สายบัว เธอสังเกตเห็นพฤติกรรมและแววตาของมะนาวอยู่เสมอ วันหนึ่ง สายบัวจึงเอ่ยถามอย่างห่วงใย นาวเอ๋ย ทำไมดูเงียบๆและคิดมากอยู่คนเดียวล่ะ มะนาวหัวเราะเบาๆ พยายามปกปิดความในใจ เปล่า ไม่มีอะไรหรอก บางทีฉันก็แค่คิดถึงเรื่องในหัวตัวเองนิดหน่อย แต่ความจริงคือ มะนาวกำลังคิดถึงขุนแสงอยู่ทุกเวลา เธอไม่สามารถหยุดจินตนาการถึงชายหนุ่มคนนั้นได้เลย แม้จะรู้ดีว่าเขามีครอบครัวแล้ว สายบัวสังเกตความเศร้าของเพื่อนสาว จึงเอ่ยเตือนด้วยน้ำเสียงจริงใจ นาวเอ๋ย รักแท้ต้องไม่เบียดเบียนใคร เจ้าต้องไม่ลืมว่าขุนแสงมีครอบครัวแล้ว หากเจ้าทำอะไรเกินไป มันอาจทำให้เขาเดือดร้อน และเจ้าก็ทุกข์ใจตามไปด้วย มะนาวพยักหน้าเบาๆ แต่ในใจกลับคิดว่า คนเราจะเลือกหัวใจได้หรือ หากหัวใจมันเผลอไปรักใครแล้ว จะห้ามได้จริง ๆ หรือ ทุกๆวัน มะนาวจึงพยายามหาทางใกล้ขุนแสง แต่ยังคงเคารพระยะห่าง เธอแต่งตัวสวย ใส่ใจรอยยิ้ม และแม้จะอยู่ใกล้เขา ก็ไม่กล้าพูดคำที่แสดงความรักออกไป ความลับในหัวใจนี้ ค่อยๆเป็นกลายเป็นเงามืดบางอย่าง มันทำให้มะนาวมีความสุขและเศร้าใจปนกันไปในเวลาเดียวกัน เธอเริ่มหลงไหลในความฝันและจินตนาการ จนบางครั้งลืมที่จะเห็นคุณค่าของคนรอบตัว เช่นเพื่อนบ้านที่แอบสนใจและรักเธอด้วยหัวใจบริสุทธิ์ มะนาวเริ่มมีพฤติกรรมเปลี่ยนไป เวลาอยู่กับเพื่อนๆ เธอมักพูดเรื่องฝันหวานเกี่ยวกับชายหนุ่มรูปงามบางคนอย่างพร่ำเพ้อ บางก็หัวเราะ บางก็ถอนใจด้วยความอาลัยอาวรณ์ สายบัวที่เป็นเพื่อนสนิทยังคงเตือนอย่างอดทน นาวเอ๋ย หากเจ้าหลงรักคนที่มีครอบครัวแล้ว เจ้าจะทุกข์ใจไม่น้อย และอาจทำให้คนอื่นเดือดร้อนด้วย แต่แม้นมะนาวจะรับฟังคำเตือน เธอก็ยังไม่สามารถหยุดความรู้สึกในหัวใจได้ และนี่เองคือจุดเริ่มต้นของบทเรียนสำคัญ ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอในอนาคต มะนาวเริ่มรู้สึกว่า ความรักที่ไม่สมหวังทำให้หัวใจของเธอเจ็บปวด แต่เธอยังไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร จึงจะปล่อยวาง และเริ่มเรียนรู้คุณค่าของความซื่อสัตย์ ความเคารพต่อผู้อื่น และความรักที่ไม่ทำร้ายใคร
วันหนึ่ง ในหมู่บ้านมีงานบุญใหญ่ งานประจำปีที่ทุกครอบครัวต้องเข้าร่วม มีการละเล่น แข่งขันเรือ และรำวงสนุกสนานเต็มทุ่งนา มะนาวตื่นแต่เช้า เตรียมแต่งตัวอย่างประณีต เธอสวมชุดผ้าไหมสีชมพูสด สอดรองเท้าหนังนุ่ม และผูกโบที่ผมเส้นยาว ราวกับเจ้าหญิงจากเทพนิยาย เมื่อเดินไปถึงงาน มะนาวสังเกตเห็นขุนแสง อยู่กับภรรยาและลูกน้อยของเขา เขาพาลูกเดินไปยังจุดละเล่น พร้อมยิ้ม และหัวเราะกับลูกอย่างอบอุ่น ภรรยาของเขายิ้มรับแขกและเพื่อนบ้าน พูดคุยด้วยความสุภาพและร่าเริง หัวใจของมะนาวเจ็บปวด เธออยากเข้าไปใกล้ แต่ก็รู้ดีว่า หากทำเช่นนั้นจะเป็นการไม่เหมาะสม ทุกครั้งที่เธอมองเห็นความรักระหว่างครอบครัวขุนแสง ภายในใจของเธอก็เต็มไปด้วยความอิจฉาและความเศร้า มะนาวเดินไปบริเวณรำวง เห็นเพื่อนบ้านหลายคนสนุกสนาน หัวเราะเฮฮา เธอพยายามยิ้ม แต่ลึกๆในใจยังคงคิดถึงขุนแสงอยู่ไม่เลิก ขณะที่มะนาวกำลังยืนคิดอยู่คนเดียว ชายหนุ่มอีกคนหนึ่ง ชื่อบุญมาเดินเข้ามาหา เขาเป็นเพื่อนบ้านเก่าแก่ ที่เธอรู้จักมาตั้งแต่เด็ก บุญมาเป็นชายหนุ่มอ่อนโยน ใจดี และมีรอยยิ้มที่อบอุ่น บุญมานั่งลงข้างๆมะนาว และพูดด้วยน้ำเสียงจริงใจ เจ้าสวยนักมะนาว แต่ความงามภายนอกไม่สำคัญเท่าหัวใจที่ซื่อสัตย์ หากเจ้าหันมามองรอบตัว เจ้าจะเห็นว่า มีคนพร้อมจะรัก และดูแลเจ้าโดยไม่ทำร้ายใคร คำพูดของบุญมาทำให้มะนาวเงียบไป เธอเริ่มมองขุนแสงและครอบครัวด้วยมุมมองใหม่ เธอเห็นรอยยิ้มและความรักที่แท้จริง ความอบอุ่น ที่ไม่สามารถได้มาเพียงเพราะความงามหรือความปรารถนา มะนาวเริ่มตระหนักว่า การที่เธอใฝ่หาชายหนุ่มที่มีครอบครัวแล้ว ไม่เพียงแต่ทำให้ตัวเธอทุกข์ แต่ยังอาจทำให้ครอบครัวของเขาเดือดร้อนด้วย ความรู้สึกอิจฉา และความปรารถนาที่ไม่สมควร เริ่มลดลง เธอเริ่มเข้าใจว่า ความสุขที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่การได้คนที่ตนชื่นชอบเท่านั้น ในตอนนั้นเอง มะนาวจึงได้บทเรียนสำคัญว่า ความงามและความรักที่หวังได้เพียงภายนอก ไม่สามารถสร้างความสุขแท้จริงให้เธอได้ หากหัวใจไม่ซื่อสัตย์และไม่เคารพผู้อื่น หลังจากงานบุญ มะนาวกลับบ้านด้วยความคิดมาก เธอนั่งมองดวงจันทร์ พลางสะท้อนใจ ข้าต้องเรียนรู้ที่จะรักโดยไม่ทำร้ายใคร และต้องหัดเห็นคุณค่าของคนที่อยู่รอบตัวข้าด้วย นี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงในหัวใจมะนาว เธอเริ่มหันมามองคนรอบตัวด้วยความรักและความเคารพ แทนที่จะฝันเพ้อถึงสิ่งที่ไม่สมควร
หลังจากมะนาวได้บทเรียนจากงานบุญใหญ่และคำเตือนของเพื่อนสนิท รวมถึงคำพูดของชายหนุ่มผู้ใจดีอย่างบุญมา หัวใจของเธอเริ่มตระหนักถึงสิ่งที่สำคัญจริงๆในชีวิต มะนาวเริ่มเข้าใจว่า ความสุขแท้จริงไม่ได้อยู่ที่การได้คนที่ตนรัก แต่คือการมีหัวใจซื่อสัตย์ รู้จักเคารพความรู้สึกของผู้อื่น และเห็นคุณค่าของคนรอบตัว เช้าวันรุ่งขึ้น มะนาวตื่นแต่เช้า เธอเลือกใส่ชุดเรียบง่าย ไม่มีสีสันฉูดฉาดเหมือนเมื่อก่อน เพียงผ้าทรายสีอ่อนสะอาด ผมเธอปล่อยธรรมชาติ ไม่ประดับด้วยเครื่องประดับใดๆ เธอยิ้มและออกไปช่วยแม่ขายของที่ตลาด ระหว่างทาง มะนาวสังเกตเห็นเพื่อนบ้านและชาวบ้านที่ต้องการความช่วยเหลือ เธอจึงไม่รอช้า เข้าไปช่วยยกของ แบ่งอาหาร และพูดคุยด้วยรอยยิ้มอย่างจริงใจ ทุกคนต่างประทับใจในความอ่อนโยนและจิตใจดีของมะนาว บุญมาเห็นการเปลี่ยนแปลงของมะนาวอย่างชัดเจน เขาเข้ามาพูดคุยและชื่นชม นาวเอ๋ย วันนี้เจ้าดูสวยงามที่สุด ไม่ใช่เพราะชุดหรือเครื่องประดับ แต่เพราะใจของเจ้าที่บริสุทธิ์และอ่อนโยน มะนาวรู้สึกอบอุ่นและยิ้มตอบดังเขินอาย แต่ลึกๆในใจ เธอก็เบาโล่งและสงบลง เธอเริ่มเรียนรู้ที่จะมีความสุขกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า และไม่ต้องฝันถึงสิ่งที่ไม่ควรมี วันเวลาผ่านไป มะนาวเริ่มมีความสุขกับชีวิตเรียบง่าย เธอค่อยๆรู้จักบุญมาให้มากขึ้น และได้เห็นความรักที่แท้จริงจากชายหนุ่มผู้ใจดี ซึ่งไม่เคยทำร้ายใคร และพร้อมจะดูแลเธอด้วยความซื่อสัตย์ หัวใจของมะนาวเต็มไปด้วยความอบอุ่น เธอเข้าใจแล้วว่า ความงามที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่เสื้อผ้า หน้า ผม หรือร่างกายภายนอก แต่คือความดีงามในหัวใจ ความซื่อสัตย์ และความรักที่ไม่ทำร้ายใคร ในที่สุด มะนาวเปลี่ยนชื่อเสียงจากหญิงผู้เพ้อฝัน ถึงชายหนุ่มที่มีครอบครัว กลายเป็นหญิงผู้มีหัวใจงดงาม ใครเห็นก็รักใคร่และเคารพ มะนาวยิ้มให้ตัวเองในกระจก เธอพูดกับใจตัวเองเบาๆ ข้าสวยที่สุด ไม่ใช่เพราะใครมอง แต่เพราะข้ารู้จักรักอย่างบริสุทธิ์ และเคารพหัวใจของตนเองและผู้อื่น ตั้งแต่นั้นมา มะนาวใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เรียนรู้ที่จะให้ความรักอย่างถูกต้อง และพบว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การได้สิ่งที่อยากได้เพียงอย่างเดียว แต่คือการใช้หัวใจดีๆ ของตนเอง สร้างความสุขให้กับทั้งตัวเองและคนรอบข้าง